ไปดีปอดูแล้วนั้นไปยุบมันเลยบอเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนมีกันเบื้องนี้ยังไม่ได้เอาเดินไปก่อนอย่างอันนี้เครื่องคองปอดูขั้นแมนเป็นแสกนี่แหละแมนเลยแหละมาจากไท้อยู่เลยเลยเลยอ๊า สบายดีทุกคนวินดี้ตรับเบข้าวสูส่งมาไก่บรนณาอเกาโอ้ยฝนหำลงมาเลยทุกคนมันขึ้นเลยลักสิเป็นอะไรเดี่บางชนนุมผู้แห้งตกแห้งนะนี่บุนี้เด้ติดป่าหลอบจองเด้ติดป่านทางแหลกของปีเลยแหละใกล้ยูมีผู้มาติดน้ำมาหอดเลยมันมาหอดจะว่านเลย มากไม่ได้กินเนื้อแล้วเนี่ยีกอ่ะโอ้ยเห็ดเด็ดเพาะเด็ดมีอยู่ก uh> ินเห็ดเผอเลยจะมันสิออกมาเป็นหน่วยเลยเผอเนอะแต่ว่าลงแห้งได้พผนในภาคกระไ่แนนี่ยมดขึ้นมดขึ้นเลยฝนตกลินนะ บ่ในระวังเัินทางมากนะเป็นอะไรน้ำหวยนะน้ำเส้นนะเราเติบเราเติบเะไรเตะแล้วมันนั่นแหละอันนี้ผมมุดขึ้นนั่นนี้ผมเป็นอันนั้นอยู่บ่ไปเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่ะทางจับแม่ล่ะ พาเดี่ยวนี้หันมันสีขึ้นไว้พอพนกมันวันซวันเล่มันขึ้นไวมันกะลงไว่นรมันอื่ีอนเ่พ่ที่แล้วเออตอนนั้นมันตกต่อเนื่องเลยนะแต่นี่นั่นแหละขั้นอย่างได้กไมพ้เาบบึงในหันก็นนแลยก็ทาในหันพอกลับได้เลยก็กลับมีคิเลาย้นี่เออเพราะว่าขึ้นมาหลายเออแมน เพราะว่าช่วงนี้ฮะคนขึ้นมาลายพออยู่ทึ่งนี่ก็มีอยู่สองแมนะคมแล้วก็อยู่รุมีในานาศิลงไปแหละนาศิติดอยู่หันแต่ว่าเบื้องต้นลุกนี่ยคนตกแห้งได้หมนแค่มันนาศิตร์ตกเกี่ยวๆลงไปทางนึงเลยนะแต่ได้กัติดตามครับชมไปน้ำกันทุกคนสงไส้เมื่อนิฟ้ากันไปเต็มอยู่เส่หนึ่งก็ไปแยกแหละแต่ละคนน,นนะนะ โซนเนี่ยขึ้นมากนะยากแน่นี่แหละเวลาฝนตกนในปันกลางที่จะกับยากน <c> ะ <oughs> แต่ว่าปีนี้คือสิคือสิได้ลุย,ยได้แต่ว่ารถไทยเฉยก็จะโปรไวดอกนายจะเอารถจักรรถไทยพี่กายนี่เกือบตายแต่ก็ยังได้ใส่ยังได้ไทยหน้าอยู่ปีหนึ่งนะอันก็มันเริ่มมาแห้งเลยทุกคนแต่กัปีนี้กัว่า ขันมากก็คือได้จักมันสบายเน่ยเดี๋ยวดังคนดังไสกันมองได้นี่เห็นปลากังมันขึ้นหันมันบริเวณตัวเดียวได้หลายโตเลยโอ้ยุงใสมันอยากปีนขึ้นหันนะโอ้แนวนอนเออเก่งได้ปลากังย่มหลับเลยเฮ้ยขึ้นเลยโอ้ Nóng lên mọi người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  nô người mọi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  người một người một, người nè, người mọi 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 này đấy và hầm mộ rồi đấy lắm rồi lắm Mấy lắm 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 nữa lắm Mình lắm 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 có lắm lắm đấy, lắm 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 แนี่ยบนัวป้าล้ออยู่นี่อยู่ได้ยันกลนแยงนะมันจะเป็นคุ้มได้ไหนเวลานำโซนลงมันเป็นคุ้มนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยพอเปิดกับไรเดี๋ยวจองเลยกันครับตอนนี้กับพ้นการเริ่มเศ้าเลยทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนยางรถไปก่อนโอ้ ของแรกของกินน่งแกงผักใส่เขียดป้าอาหารชองหมูซ้ำมหมูประแหนดเนการปิ่งบางได้บางต้นหนึ่งมาขึ้นไปห้าหลอดเดี๋ยวอะไะก่อนเปลี่ยนยางรถกอน คนในห,ห้าก็เเซ้าทุกคนมืดขึ้นเนี่ยตกมดขึ้นเลยมดขึ้นจนสอดแจ่เห็บปวดที่เราเอาส่วนสื่อส้มสื้อหล่นลำบากเลยเดี๋ยวหาน้องปลากค่ะเอาลงนะให้ปลา ให้ป้าสด <laughs> ย่างหนึ่งก็ย่างใหญ่ย่างใหญ่แต่ว่าเข้าใส่ใส่มันนี่เป็นใส่น้อยแต่ยามันมันได้ยอใส่ได้ยกแต่ว่ามันยืดเต็มถี่มันจากได้ไดนะปกติมันต้องมีใสมันโดยเฉพาะดุนนี่ะ Вот โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยบาทนะโอ้โอเคโอเคแล้วเนาะเรียบร้อยนะโอ้ปพอทุกโซเก่งเลยอยามันฮะเดี๋ยวไปหากินเข่า ากินข่าวแล้วก็หาเห็ดทุกคนเราหาเห็ดแล้วก็เดินทางกลับจนะ้ะบันนี่ยโอ้โหมันยังนะอยู่แต่ว่าช่วงใบใบนะตกอีกเลยมอวานมีก็นแน่นนี่แหละตกหยุดหยุดแล้วก็ช่วงใบใบลง,งงะะลงอีกประมาณเที่ยงประมาณช่วงนะฮะลงอีกรอบหนึ่ง โอ้ยไปกินของขักคือเกาเนี่ยมา,มาว่าอะไรมาสัมมาเนี่ยมาส่งย่างหลดซื้อเนาะแต่ <laughs> เดินทางกลับดวบบันเนี่ยบึงเงินคนคือสีลงอีกอหอดควบเกาเลยมาเลยนังน่งขึ้นอี่อือ่ะกินเกาก่อบบันเนี่ยคุ เดี๋ยวกินข้าวแล้วจงังข้ากันไปหาเฮ็ดแล้วก็จังเดินทางกลับนะโอ้โหพอได้เนีเ่ยฝาในบ้านแกอแมนเลยเห็นมาได้หาเฮ็ดเอาเมื่อบ้านนั่นั่นเปิดน่ะเปิดเนี่ย ออนนี้ก็เก็บเื่องเก็บของเรียบร้อยทุกคนสวนเขาเนี่ยเรือลายขนาดเดี๋ยวเฮ้าสีใสกระตุกไว้นะเพราะมีเอฟซีแนะนํำมากว่าให้ใส่กระตุกหมดมันสิกันหมดกันพวกน้ำมายังได้แมนเฮาก็ขึ้นบ่อได้เขาได้ห้องว่งงูได้สลัดน้อยแต่ว่าพอคอเขาเมนมากเลยอะเออรู้สึกว่ามันแมนทุกคนนะ lấy hai thì xay như xay cái túp quay, lấy cái รออีกหนึง่งควดนะ สำเนียเข้ากับสมารถเก็บอันนี้ได้เลยโอ้ขอบใจทีแนะ่น้ำมากนี่แหละดเรียงเรียงเทคนิคเล็กๆเนี่ยน้อยบางทีเขาก็แนมผ่านนะแต่ว่าคืบบุพพอเอเก็บเกลงเก็บคองเรียบร้อยแล้วก็เอายังมาเรียบร้อยนะ อันนี้เก็บเพาะนี่แต่ไรเติบอยู่อันนี้เดี๋ยวเอาเมื่อฝากเสารดาวผลน,นะเดี๋เอาป,น,ปนยาต์แล้วก็เดี๋ยวเอาเมื่อตัวนี่นก็เพิ่นนาซีเดินทางมาไก่ชีหอดเลยแลละนาซีหอดหมกดาฮานทุกคนตอนนี้นะแล้วก็ขำทั้งหมกดาฮานมาเพื่อหอดบันเท่านี่ก็ซีอยู่ประมาณตอนนี้บอู้จุงมง จนไลน่ในแปดโมงนี่โอ้ขามแล้วอันตอนนี้น่าจะประมาณอยู่แถวแถวแถวด่านนี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อมาอหอดอันนะะั้นกเปลือมาอหอดสวรรค์นเคสนี่ก็ประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงประมาณนั่นแหละไอ้กาช่วง่ันเดินทางมาหอดบ้านเฮ้านี่ก็บโบเฮิงเกได้แต่ว่าอยู่ที่รถซองแถวบางทีรถซองแถวออกสากอะซาถ้สา,ส,าสิประมาณสามโมงไปละ เพื่อันหอนเทือ,อนเขาเนาะเดี๋ยวยังได้กะทาพันแหนดก่อนเฝนไปหาเห็ดเพาอเมื่อฝากนี้นเฝนว่าได้แล้วปับันนี้มิตรสิได้เดินทางกลับทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันในระหว่างทางเท่ากับสิไายทุกคนนะครับทมกคนหรือว่าอยู่ไว้ใ่บริษัทกลับได้หรือว่าสิกลับได้ทาเบิ่งน้ำกันหรือว่าคนที่เข้าขึ้นมาหากินก็อาจจะไปเต็มในหันถ้าเกิดว่า ใช่นโโหสิเป็นอะไรนะจะเต็มพังอยู่ไปจ้ะโอ้จังันสวยทุกคนมาในเพลอีกแหละนี่ น็อตตัวนี้มันอันนั้นนะเอาเลยใส่ย,ยางนี่มัดเอาเลยมัดเอาใส่กับมันนี่ใบมันอันน่ะน็นอตล็อกสเตอร์มันเนหะีย่ยวเลยโอ้ยสวยแทไส้สวยเถไส้เดี๋ยวเดินทางมันน้ำกันหนาสิได้เลยแหละบัดนี่ยอ้าวตอนนี้เดินทางมาหอดเลยแถวขา,างฮะน,น้ำไมได้อางเดียวไม่ได้อ,อ่างผมซัมเนี่ยพ่อขามสบายซัมเนี่ยังบ่แหง้ง Ay, 嗯，走路。 ได้ตอนนี้ก็นอะาตอนนี้ก็เดินทางลงมาหอดบ้านเลยทุกคนนะลงมาหอนเทือเ่อกเดี๋ยวสิได้มาเอาเครื่องเอาคลองนี่แหละเอาเปลี่ยนเอารถไช้กับเมื่อเพราะว่าเครื่องคลองเท่าน,น,านาี่มันลายลายใหญ่ได้สบายดีครับ แล้วมาอจู่บันเลยบอกเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนมีกันเบิ่งอีกยังงั้นอีกได้เอออ่าได้ยังไงกันยังอันนี้เครื่องคองเออเด็กคันแมนเป็นแสกนี่แหละแมนเราแหละมาจากไทยอะไรเลยเขาผ้าเอพี่น้องผ้ามีคนฝากเครื่องผ้าคลองมานั่งมีน้องที่เจ้านั่งไหะ เดินทางกลับบัดน,นี่อันนี้เครื่องของเป็นเสภาฮะเดินทางมาน้ำกันทุกคนเมื่อการตอนบ้านเนี่นะสิคัมก็มได้เพราะว่าเขี่้นอันนี้เมื่อแล้วก็เก็บบงัวงวงบางยังเมื่อน้ำเนี่ยน้ำมาฝากอีกหน่อยนี่ไแตเฮิปฮอกไปเดินทางมาน้ำกันบาดเนี่ยนนี่คือทางเข้าบ้านเลยเปล่งขนาดเลย